สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะลากกระเป๋าไปเชียงใหม่กันนะคะ และการเดินทางของเราในครั้งนี้ก็คือการนั่งรถไฟนอนค่ะ วันนี้เลยถือโอกาสที่จะมารีวิวรถไฟนอนให้กับเพื่อนๆและทุกๆคนได้ชมกันนะคะ ว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างค่ะ เล่าให้ฟังง่ายๆนะคะ รถไฟนอนที่จะไปเชียงใหม่นะคะ ก็จะมีชั้นหนึ่งกับชั้นสองค่ะทุกคน โดยชั้นหนึ่งนะคะ ราคาจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กว่าบาทค่ะ สำหรับเตียงล่างนะคะ เตียงบนเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย นั่นเองค่ะ หรือใครจะเหมาสองเตียงไปเลยก็ได้นะคะ ชั้นบนชั้นล่างก็ประมาณ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม บาทนั่นเองค่ะ โดยจะออกจากกรุงเทพประมาณ หกโมงสิบนาทีนะคะ ไปถึงเชียงใหม่ประมาณ เจ็ดโมงสิบห้านาทีนั่นเองค่ะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบสาม ชั่วโมง ความพิเศษของชั้นหนึ่งนะคะ ก็คือว่า หนึ่ง ห้องเนี่ยพักได้สองคนหรือจะเหมาก็ได้ นั่นก็คือความพิเศษของมันและสามารถล็อกห้องได้นั่นเองค่ะ โดยก็จะมีอ่างล้างหน้ากระจกส่วนตัวถังขยะในห้องนะคะ มีไฟจอ แอล อี ดี ทุกที่นั่งนะคะ มีแก้วน้ำให้ไฟเปิดปิดได้นะคะ ปรับแอร์ได้ ที่สำคัญนะคะก็คือมี Wi-Fi ฟรีค่ะทุกคนและนอกจากนี้นะคะ สามารถสั่งอาหารได้ด้วยนะ มีอาหารมาเสิร์ฟค่ะ แต่ไผ่ไม่ได้จองชั้นหนึ่งค่ะทุกคน ไผ่จองชั้นสอง ไผ่ก็เลยจะมารีวิวชั้นสองให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ โดยตั๋วรถไฟที่ไผ่จองนะคะ เตียงบนจะอยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบแปด บาทค่ะ เตียงล่างจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามสิบแปด บาทค่ะทุกคน โดยเดินทางวันจันทร์นะคะ ออกเดินทาง หกโมงสามสิบสี่นาทีค่ะ จากบางซื่อนะคะ ไปถึงเชียงใหม่ในวันอังคารนะคะ เจ็ดโมงเช้าสิบห้านาที และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในโบกี้รถไฟนะคะ จะแบ่งเป็นสองฝั่งค่ะ ซ้ายขวานะคะ เวลาเราเดินเข้าไปเนี่ยจะมีปุ่มเขียวๆตรงนี้ค่ะ ให้กดตีด แล้วประตูก็จะเปิดอัตโนมัตินะคะ เพื่อเชื่อมต่อระหว่างโบกี้ค่ะ อันนี้นะคะ รถไฟกำลังเคลื่อนตัวแล้วนะคะ ไผ่ก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝาก จุดนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ชายหญิงนะคะ แต่ตู้ที่เราจองเนี่ยเป็นเด็กและสตรีนะคะ ทุกคน มีอ่างล้างหน้าให้ มีทิชชู่ให้ นู่นนี่นั่นนะคะ และนี่ค่ะ ก่อนที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะปรับเป็นเบาะนอนนะคะ ก็สามารถนั่งทำงานได้ นู่นนี่นั่นก่อนนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราง่วงนอนอยากให้เจ้าหน้าที่นะคะ ช่วยปูเตียงเนี่ย เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาก็จะมาปูเตียงจัดเตียงให้เราค่ะ ไผ่ก็ขอนั่งทำงานนิดๆหน่อยๆก่อนนะคะ แล้วก็แอบเซลฟี่ถ่ายบรรยากาศมาให้กับเพื่อนๆได้ชมกันค่ะ หลังจากที่เราทำงานจนเหนื่อยแล้วนะคะ เราก็ให้เจ้าหน้าที่นะคะ มาปูเตียงให้เรา เจ้าหน้าที่พนักงานน่ารักมากๆค่ะทุกคน อัธยาศัยดีนะคะ แล้วก็ปูเตียงได้รวดเร็วมากๆเลย เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเชี่ยวชาญชำนาญในด้านนี้มากๆเลยนะคะ ระหว่างการพูดคุยสนทนานะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ที่ดูแลเกี่ยวกับ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ดูแลนักท่องเที่ยวเนาะ เข้ามาพูดคุยสอบถามนะคะ พี่ๆเจ้าหน้าที่นะคะ ก็ได้มีการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆให้พวกเรานะคะได้ทราบกันด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ดูหมอกดูบรรยากาศอะไรพวกนี้
ค่ะ แนะนำที่ไหนเอ่ย
ม่อนแจ่ม
ว้ามันแจ่ม
นะ อ่า
ไปมาแล้ว
ม่อนแจ่มส่วนแม่กำปอง ไปมันก็มีแต่เฉพาะจุด
อ๋อ
จุดนั้นแล้วก็มันมีน้ำตก แค่นั้นนะ
อ๋อ
อ่าแต่ถ้าเกิดไป ต้องไป อะไรนะ ดอยแม่สลอง
อ
น่าเที่ยว
ืม
เนี่ย
ขุนตาลไปแล้วเหรอขุนตาล
คุณตายังค่ะ
ดอยแม่
ตาล
อ๋อค่ะดอยแม่สลองนี่มันใช่อันที่เดียวกับ
ขุนตาลลำปาง
ช่วงไหนจะเราจะไป
เชียงรายไหมคะ
อ่าใช่
เออหนูเคยไป
แต่ว่าขึ้นขึ้นพระแม่
เขาเดินป่า เพื่อนหนูไปแล้วขุนตาลบอกว่าผีดุ
ไปผ่านทางแม่ริมแล้วก็
อ๋อโอเค
หนูก็เลยกลัว
แล้วก็ดอยอ่างขาง
พาพาเครื่องรางของขลัง
อ๋อ
อ่างขางบรรยากาศ
เยอะๆหน่อย
ดอยอ่างขางเคยไปสองปีที่
มาก
ใช่
แล้วแต่ปีนี้เขาเปิดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ไหม เปิดหมดแล้วนี่เพราะว่าเห็น ที่พักเขาจองกันเต็มเลยแต่แต่ที่พี่ไปพี่กะว่าจะไปเดือนหน้าไป
อ๋อโอเค
ภูชีฟ้า
อ๋อ
ตอนเนี้ย คือ คนไปเยอะมาก ภูชีฟ้าแล้วก็ไป
ค่ะโอปาอยากไป <laughs> อืม
น่าไป นั่นแหละไปไปอ่ะ
มาก
ใช่แล้วก็ พี่ไปเมื่อสี่ปีที่แล้วโอ้โหแบบบรรยากาศสวยมาก
อืม
สวยจริงๆขับแต่ว่าไปนะขับรถไปเองพอเวลากลับมาคือจะได้แวะทั่วไงแวะไปเรื่อย
อืม
อ่ะ
ค่ะ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในนะคะ เราก็มีม่านปิดด้วย เวลาเราจะนอนมีที่ชาร์จโทรศัพท์นะคะ แล้วก็มีไฟเปิดปิดได้นะคะ ถ้าใครจะอ่านหนังสือนะคะ ก็สามารถทำได้ในตู้นอนของเราเลยนะคะ เวลาที่เราจะนอนนะคะ เราก็ดึงผ้าม่านปิดให้แสงไฟมันลดความจ้าลงได้ค่ะทุกคน ในความรู้สึกส่วนตัวนะ ไผ่ชอบฟีลลิ่งในการนอนรถไฟมากๆ มันได้ยินเสียงเครื่องจักรค่ะ ชึกกระฉักชึกกระฉัก แล้วตัวเราก็โยกไปโยกมา ไผ่ว่าดีนะ หมายความว่าเราสามารถที่จะอ่านหนังสือก็ได้ หรือนั่งทำงานก็ได้ระหว่างที่นั่งรถไฟนอนนะคะ มันเหมือนเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนสถานที่นอนนั่นเอง และไผ่ก็ไม่รู้สึกว่ามันทำให้เราเสียเวลาเลยนะ เพราะว่าเราใช้ทุกวินาทีคุ้มค่ามากๆ ตื่นเช้ามานะคะ แสงจาก เอ่อ หน้าต่างค่ะ ก็จะส่องมาให้เราตื่นโดยอัตโนมัติค่ะทุกคน และเป็นความโชคดีของไผ่มากๆค่ะ เพราะว่าตื่นมาแล้วก็เจอกับหมอกเลยค่ะ พี่ผู้หญิงที่ปูเตียงให้นะคะ ที่เป็นพี่เจ้าพนักงานนะคะ บอกว่าน้องโชคดีมากๆเลยนะ เพราะว่าเนี่ยมีหมอก ซึ่ง สองสาม วันก่อนหน้านี้ไม่มีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไผ่ก็รู้สึกว่าการเดินทางมาครั้งนี้เป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆ แล้วก็ทำให้เราได้เจอกับสิ่งมหัศจรรย์หรือความสวยงามของธรรมชาติ เริ่มต้นด้วยการที่เราได้เห็นหมอก แค่นี้เราก็รู้สึกอิ่มใจแล้วก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ ตื่นเต้นมากๆ เหมือนเด็กน้อยเดินเข้าสวนสนุกเลยค่ะทุกคน และการเดินทางในครั้งนี้ก็ทำให้ไผ่รู้สึกได้ถึงคำว่าโอกาสค่ะ ถ้าเราไม่เปิดโอกาสให้ตัวเองได้ออกมาเจอธรรมชาติที่สวยงาม หรือออกมาเจอโลกกว้าง เราคงไม่ได้พบความสุขอีกรูปแบบหนึ่งที่เราสามารถสร้างให้ตัวเองได้ง่ายๆ โดยแค่เพียงใช้ธรรมชาติบำบัดนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้ไผ่มีบทกวีสั้นๆ ชื่อว่าโอกาสของวอลตันมาโลนมาให้ทุกคนได้รับฟังกันนะคะ พวกเขาเข้าใจผิดนะว่าฉันจะไม่กลับมาอีก เมื่อครั้งหนึ่งฉันเคาะประตูและไม่พบว่าเธออยู่ข้างใน เพราะว่าทุกๆวันฉันยืนอยู่ที่หน้าประตูบ้านของเธอ และบอกให้เธอตื่น และลุกขึ้นสู้แล้วจะชนะ จงอย่าได้อดครวญหากโอกาสอันมีค่าจะผ่านไปเสีย จงอย่าได้ร้องไห้ต่อการผ่านไปกับวัยที่โชติช่วง แต่ละคืนนั้นฉันเผาบันทึกต่างๆของวันนั้น เมื่อดวงตะวันทอแสง ทุกๆวิญญาณจะเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง หัวเราะเหมือนเด็กๆ ต่อแสงตะวันอันบรรเจิดที่มาถึง การจะทำลายความสุขนั้นก็เท่ากับตาบอด หูหนวกและใบ้ การตัดสินของฉันจะปิดผนึกอดีตที่ตายแล้ว ไปด้วยความตายของมัน แต่ไม่เคยผูกวันเวลาที่จะมาถึง ถึงจะสาหัสเพียงไร อย่าได้ร้องไห้คร่ำครวญ ฉันจะยื่นมือช่วย ก็แต่ทุกคนที่พูดว่าฉันทำได้ ไม่มีความสิ้นหวังของผู้ใด จมลึกเกินไป ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ถ้าเราเชื่อมั่นว่าเราทำได้ โอกาสก็จะมาถึงเราค่ะ และนี่ก็เป็นเพียงการเริ่มต้นของการเดินทางเท่านั้นนะคะ ต่อจากนี้เราก็จะไปนั่งรถตู้ไปแม่กำปองกันค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไง จะสนุกแค่ไหน ห้ามพลาดแม้แต่คลิปเดียวนะคะ สวัสดีค่ะ